สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาให้ชมกันนะครับ ว่าการติดเครื่องมือจัดฟันแบบติดแน่น เราทำขั้นตอนอย่างไรบ้าง คอยชมกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันนะครับ ถึงการติดเครื่องมือจัดฟันนะครับ คำถามที่หลายๆคนต้องการรู้ก็คือว่าติดเครื่องมือจัดฟันเนี่ยมันเจ็บมากไหมนะครับ น้องๆหลายคนเนี่ยนะครับ เวลามาติดเครื่องมือเนี่ย บางคนเนี่ยมือไม้เย็นไปหมดเลยนะครับ บางคนก็ถึงกับ ตัวสั่นกลัวไปเลยนะครับ ว่า ติดเหล็กเนี่ยมันต้องเจ็บมากแน่เลยนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ ขั้นตอนการติดเครื่องมือนะครับ ที่เราทำกันจริงๆเนี่ยแล้วลองคิดดูซิว่ามันควรจะเจ็บมากไหมนะครับ เริ่มต้นเราก็ลองมาดูกันจากแอนิเมชันก่อนนะครับ ก็ขั้นแรกเราก็ต้องมีการนะครับ กั้นความชื้นนะครับ หรือกั้นน้ำลายนะครับ แล้วก็จะมีการนะครับ เริ่มขัดฟันนะครับให้สะอาดนะครับ โดยใช้ผงขัดฟันนะครับ ขัดบริเวณผิวฟันให้สะอาดก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าผิวฟันสกปรกหรือคนไข้บางคนหินปูนเยอะๆเนี่ยนะครับ เราจะให้ขูดก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยติดเครื่องมือไม่อยู่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมีน้ำยานะครับ ที่เป็นน้ำยาที่ ทำความสะอาดผิวฟันในชั้นลึกลงไปนะครับ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าฟันเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ เราก็จะใช้ตัว bonding นะครับ ก็เหมือนกับกาวสารยึดติดนะครับผม จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆเป็น paste เป็นครีมนะฮะ ติดที่ฐานเครื่องมือนะครับ แล้วเราก็แปะไปที่ตัวฟัน นะครับ ที่สำคัญเราต้องพยายาม remove ก็คือเอาพวก กาวที่ล้นออกมาให้หมดนะครับ ไม่งั้นจะฟันผุได้ แล้วก็ทำการฉายแสงนะครับ พอแสงแข็งปุ๊บเราก็เริ่มติดที่ต่อไปจนกระทั่งติดครบทั้งปากในที่สุดนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปคนไข้ที่เราทำจริงๆในคลินิกนะครับ เริ่มต้นเราก็ล้างฟันให้สะอาดก่อน จากนั้นเราก็เป่าลมให้แห้งนะครับ จะเห็นว่าฟันที่แห้งเนี่ยนะครับ มันจะขาวกว่าฟันปกติมากเลย เพราะว่ามันถูกน้ำยา กดกัดเฉพาะเนี่ยกัดลึกไปในผิวฟันให้ฟันสะอาดนะครับ ตอนนี้เรากำลังทาตัว bonding agent นะครับ แล้วก็เป่าให้แห้ง นะครับ เป่าให้ฟันแห้ง
แล้วติดครบ6ที่แล้วก็หยุด
นิดหนึ่งแล้วก็เราก็เริ่มเอาเครื่องมือมาวางนะครับ ซึ่งเครื่องมือที่เราใช้ ที่เราเห็นในรูปนะครับ เป็นเครื่องมือที่ว่าระบบเรียกว่า Demon Q2 นะครับ เป็นเครื่องมือที่ ใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับ ในเมืองไทยก็ เพิ่งจะเข้ามาเมื่อตอนคริสต์มาสที่ผ่านมานี่เองนะครับ นะครับเรากดเครื่องมือเราก็จะต้องทำการรื้อนะครับรื้อ คือremove นะครับพวก กาวที่ติด ที่รอบๆฟันออกเพราะถ้าเกิดว่าไม่เอาออกนะครับเอาฉายแสงไปเลยเนี่ยคนไข้จะแปรงฟันไม่ได้เลยเพราะว่ากาวมันจะแข็งมากนะครับ มันจะแข็งติดที่ฟันเลย สุดท้ายเนี่ยพอถอดเหล็กออกมาเนี่ย คนไข้แปรงไม่ได้นานๆเลยครับฟันอาจจะผุไปเลยนะครับ ที่สำคัญหนึ่งเราใช้เครื่องมือนะครับเป็นเครื่องมือที่วัดโดยละเอียดนะครับ วัดมุมฟันนะครับวัดตำแหน่งความสูงทุกอย่างนะครับเพราะถ้าเราติดเครื่องมือไม่สวยแล้วเนี่ยนะครับฟันที่จัดออกมาเนี่ย ต่อให้จัดนานขนาดไหนมันก็ไม่มีทางสวยเพราะเครื่องมือเนี่ยมุมตำแหน่งมันผิดพลาดไปตั้งแต่วันที่เราเริ่มติดเครื่องมือแล้ว นะครับติดเครื่องมือครั้งแรกเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าครั้งไหนๆเพราะว่าต้องใช้ความละเอียดประณีตมากนะครับ เราจะใช้แสงพิเศษที่ในการฉายเป็นเลเซอร์คลาสหนึ่งนะครับซึ่งมีความร้อนนิดนึงแต่ว่าไม่ได้
ผมยังกดเร่งกดตัดไม่ได้นะผมติดแล้ว
ทำให้คนไข้เจ็บอะไรมากนะครับ คือเมื่อกาวเนี่ยถูกแสงวันนี้แล้วนะครับมันจะแข็งภายใน5วินาทีนะครับถึง10วินาทีก็จะแข็งเต็มที่แล้ว นะครับคนไข้กลับไปเนี่ยก็สามารถทานอาหารได้ทันทีเลยนะครับ
ถ้าแสงไม่
เพียงแต่ว่า24ชั่วโมงแรกเนี่ยมันยังแข็งไม่เต็มที่ก็อยากให้ทานระวังกันก่อนนะครับ เห็นไหมครับขั้นตอนจะคล้ายๆกันเหมือนเดิมนะครับทำซี่ต่อซี่ คนไข้ก็ดูแล้วจะเห็นว่ามันคงไม่มีอะไรเจ็บนะครับมันเหมือนเราทาเล็บนะครับเราจะบอกคนไข้ว่าเหมือนทาเล็บว่าติดเครื่องมือ มันก็เหมือนทาเล็บคือเราก็แค่เอาอะไรมาวางแล้วแปะที่ฟันนะครับผม นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ไม่ควรจะเจ็บนะครับผมนะฮะ แต่ว่ากลับไปเนี่ยก็ต้องทานนิ่มๆนะฮะเพราะถ้าทานแข็งเนี่ยก็ บอกได้เลยว่าเจ็บแน่นอนนะครับเพราะมันจะเจ็บ ภายใน24ชั่วโมงจากฟันที่เริ่มมีการเบี้ยวนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็กำลัง ติดในซี่ต่อไป นะครับทุกซี่เราต้องทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับจากกาวที่ล้นออกมาจากการที่เราวางเครื่องมือไว้ที่ฟันนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากแล้วทุกซี่เราต้องมีการใช้นะครับเครื่องมือนะครับ เฉพาะเนี่ยวัดนะฮะวัดมุมนะครับ ว่ามั่นใจว่าแต่ละซี่เนี่ยตำแหน่งที่ติดเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับฟันซี่นั้น และข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะให้ได้ ดูกันก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ ในฟันกรามเนี่ยซึ่งเป็นฟันที่มักจะแปรงได้ยากกว่าซี่อื่นๆอยู่แล้วเนี่ย เราจะใช้เครื่องมือสมัยใหม่นะครับที่เรียกว่า molar tube นะครับก็คือ tube แปลว่าหลอดนะครับ molar แปลว่าฟันกรามก็คือหลอดตรงนี้นะครับที่มาติดที่ฟันเห็นไหมครับว่า มันสัมผัสกับฟันแค่จุด จุดหนึ่ง ที่เป็นเครื่องมือ ขนาดของมันเองเท่านั้นเองนะครับจะต่างกับ molar band สมัยก่อนนะครับ อันนี้เราถ่ายเมื่อ 2005 สมัยที่ยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับ ก็นานมาแล้วนะครับจะเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยจะใช้เขาเรียก molar band นะครับ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้มันใหญ่เทอะทะนะครับแล้วก็ คนไข้เนี่ยถ้าแปรงไม่ได้นะครับ มันก็ทำให้ฟันเนี่ยผุบริเวณขอบขอบเครื่องมือ นะครับ จะเห็นนะครับว่าบริเวณที่ขอบเห็นไหมครับ มันมีโอกาสรั่วซึมได้ง่ายขึ้น นะครับ เพราะว่ามันสัมผัสผิวฟันเยอะนั่นเองนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราใช้กาวซึ่งมันเป็นกาวที่ต่ำมาตรฐานนี่นะครับ คนไข้บางคนเนี่ยถอดออกมาเนี่ยนะครับ ฟันเนี่ยผุทั้งซี่เลย คือเวลาที่ใส่เครื่องมืออยู่จะเห็นว่าฟันยังดูดีอยู่ แต่ว่าถอดปุ๊บเนี่ยรอบๆที่ผุหมดเลย ถึงขนาดต้องถอนก็มีซึ่งอันตรายมากนะครับ ก็ เทคโนโลยีก็ช่วยเราได้มากนะครับ โดยการใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเป็น molar tube แทนนะครับ จะปลอดภัยกว่าเยอะนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ